ถ้า V3 มันน้อยไปก็คืนชีพเครื่องยนต์ V5 สองร้อยสี่สิบ แรงม้าสำหรับรถถนนมันซะเลยรายละเอียดเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน ในงาน EICMA สองพันยี่สิบห้า Honda ได้ทำการเปิดตัวรถต้นแบบเต็มคันที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สาม สูบ V ซึ่งถือเป็นรูปแบบเครื่องยนต์ที่หายาก ซึ่งเคยสร้างตำนานไว้ให้กับค่ายปีกนกเมื่อนานมาแล้ว แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปไม่นานมากนัก พวกเราหลายคนที่อายุมากหน่อย น่าจะเคยเห็นตำนานเครื่องยนต์แบบ ห้า สูบ V ในรถแข่ง MotoGP อย่าง อาร์ ซี สองร้อยสิบเอ็ด V ที่ครองแชมป์โลกร่วมกับวาเลนติโน รอสซี่ในรูปแบบที่ไม่มีใครสามารถสู้ได้ และมันก็คงจะดีไม่น้อยถ้าในปัจจุบันเราสามารถเห็นเครื่องยนต์แบบ ห้า สูบ V ถูกคืนชีพกลับมาอีกครั้งในรถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถใช้งานได้บนถนนสาธารณะ ซึ่งฝันนั้นก็ดูเหมือนว่าจะใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาทุกที เพราะมีค่ายรถรายหนึ่งที่เราคุ้นเคยคิดจะสร้างเครื่องยนต์แบบที่ว่านี้ขึ้นมาจริง แต่พูดมานานขนาดนี้ค่ายรถที่ว่ากลับไม่ใช่ Honda แต่เป็น mv agusta โดยในงาน EICMA สองพันยี่สิบห้า งานเดียวกันนี่เอง mv agusta ได้ทำการเปิดตัวเครื่องยนต์ต้นแบบแบบ วี อาร์ ห้า หรือก็คือเครื่องยนต์แบบ ห้า สูบ V แต่จะต่างกับเครื่องยนต์แบบสูบ V ตามปกติที่เสื้อสูบและฝาสูบจะถูกแยกออกจากกันเป็น สอง ชุด เพราะเครื่องยนต์แบบ วี อาร์ ห้า นั้นจะเป็นเครื่องยนต์แบบสูบ V ที่มีองศาของตัว V แคบมาก แคบจนลูกสูบหน้าหลังสามารถใช้เสื้อสูบ ฝาสูบ และแคมชาฟร่วมกันได้เลย ซึ่งเครื่องยนต์แบบนี้ในฝั่งของรถยนต์ก็เคยมีใช้มาก่อนแล้วใน Volkswagen วี อาร์ หก ที่จะมี หก ลูกสูบอยู่เรียงชิดติดกัน ในฝั่งของรถมอเตอร์ไซค์เองก็มีรถเฉพาะกลุ่มอย่าง Horex วี อาร์ หก อยู่ด้วยเหมือนกัน เครื่องยนต์แบบนี้มีข้อดีคือในส่วนของน้ำหนักที่เบา และมีมิติเครื่องยนต์ที่เล็กกว่าเครื่องยนต์แบบสูบ V ที่แยกเสื้อสูบออกจากกัน ในส่วนของข้อเสียเดิมทีเครื่องยนต์แบบ วี อาร์ หก ที่อยู่ใน Volkswagen และ Horex นั้นจะมีพอร์ต ไอ ดี ของทุกสูบวางอยู่ซีกใดซีกหนึ่งของเครื่องยนต์ ส่วนพอร์ตไอเสียทั้งหมดก็จะรวมกันอยู่อีกด้านตรงข้ามทำให้พอร์ต ไอ ดี ของสูบหน้าและพอร์ตไอเสียของสูบหลังต้องอยู่ใกล้กันมากในฝาสูบเดียวกัน ส่งผลเสียเรื่องสมรรถนะ แต่ทาง mv agusta ก็แก้ปัญหานี้แบบรถสูบ V ตามปกติ คือการจ่าย ไอ ดี ผ่านพอร์ตที่อยู่ตรงกลางระหว่างสูบไปเลย โดยเครื่องยนต์ลูกนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม แคมชาฟ ซึ่งแคมชาฟที่อยู่ตรงกลางจะทำหน้าที่ควบคุม ไอ ดี ของทุกสูบ ส่วนไอเสียจะถูกระบายผ่านวาล์วที่อยู่ด้านนอกสุด ซึ่งถูกควบคุมผ่านแคมชาฟที่เหลือ แน่นอนว่าน่าจะทำให้ขาของคนขับร้อนมาก เพราะท่อไอเสียของสูบหลังจะมาอยู่ที่ต้นขาพอดี แต่ก็จะทำให้เครื่องยนต์ยังคงเล็กและแรงสะใจ ในส่วนของสเปคยังไม่มีการยืนยันออกมาเพราะนี่ยังเป็นเพียงแค่เครื่องยนต์ต้นแบบ แต่ทางค่ายบอกว่าเครื่องยนต์ลูกใหม่นี้สามารถเลือกความจุได้ตั้งแต่ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี และสามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้มากถึง สองร้อยสี่สิบ แรงม้ากับแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แรงเทียบเท่าได้กับ Kawasaki Ninja เอช ทู นอกจากนี้มันยังมีจุดที่แตกต่างออกไปจากเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ทั่วไปอีกนิดหน่อย คือมันจะมาพร้อมกับปั๊มน้ำมันเครื่องและน้ำมันหล่อเย็นแบบไฟฟ้าเหมือนกับที่อยู่ในรถยนต์ ไม่ได้ดึงกำลังโดยตรงจากเครื่อง ทางด้านของกำหนดการเปิดตัวนั้นคาดว่าจะยังอีกยาวไกล เพราะตอนนี้พวกเขายังมีแค่เครื่องยนต์เปล่าๆ และด้วยความที่เป็นค่ายรถขนาดเล็ก การพัฒนาอาจจะต้องใช้เวลาพักใหญ่ แต่เรารู้ได้เลยว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์ลูกนี้จะต้องเป็นรถตัวท็อปแบบที่สุดของที่สุดที่มาพร้อมค่าตัวแบบสูงตาเหลือกแน่นอน
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย